สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องชีวผจญภัย โดยเนื้อหาในเรื่องนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในหุบเขาจันทรา มีธารน้ำใสสะอาดที่ไหลมาจากหุบเขา ซึ่งช่วยหล่อเลี้ยงชาวบ้านและป่าเขาลำเนาไพรให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีตำนานเล่าว่า มีผีเสื้อที่มีสีสันสวยงามและมีความมหัศจรรย์ที่ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติ ทำให้น้ำไหลตลอดทั้งปี จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ผีเสื้อได้หายไป ชาวบ้านเล่าปากต่อปากกันว่า ผีเสื้อที่หายไปนั้น เป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
โอเค เราได้รับภารกิจมา คือการไปตามหาผีเสื้อในตำนานที่หายไปจากหุบเขาจันทรา แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางนั้น เราจะต้องมีแผนที่ เพื่อนๆช่วยฉันตามหาแผนที่ได้ไหม เธอเห็นแผนที่หรือยัง มันอยู่ตรงไหน ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีกที โอ้ นี่ไง ฉันเจอมันแล้ว มันอยู่ในกระเป๋าของฉันนั่นเอง ทำไมฉันเป็นคนขี้ลืมแบบนี้ แต่ฉันก็ขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยฉันตามหาแผนที่นะ งั้นเราไปกันเลย
ช่วยกันตามหาผีเสื้อที่หายไปกับดอร่ากันเถอะ
โอ้ ฉันเจอสามแยก ฉันไม่รู้จะเดินไปทางไหนดี ฉันเจอกล่องข้อความนี่ มันเขียนว่าอะไรที่ทำให้พืชเป็นสีเขียว ซ้ายเป็นปากใบ ขวาเป็นสีผสมอาหาร ส่วนตรงกลางเป็นคลอโรฟิลล์ เพื่อนๆช่วยฉันตอบได้ไหมว่ามันคืออะไร ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีกที ถูกต้องคำตอบมันคือคลอโรฟิลล์นั่นเอง ว้าว พวกเธอนี่เก่งกันจังเลยนะ จะรอช้าอยู่ใย เราไปกันต่อเลย
ดอร่าเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่า
เธอเธอเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ผ่านมาทางนี้ไหม
เห็นสิ แต่เธอช่วยฉันก่อนได้ไหม แล้วฉันจะบอกทางให้กับเธอเพื่อเป็นการตอบแทนนะ
ได้สิ ฉันช่วยเธอได้แน่นอน
คือฉันอยากรู้ว่าพืชที่ฉันกำลังดูอยู่นี้ เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าพืชใบเลี้ยงคู่กันนะ
เพื่อนๆช่วยฉันตอบได้ไหม ว่ามันคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่ อะไรนะ ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีกที ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ มันเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นเอง เพื่อนๆนี่สุดยอดกันไปเลย
ขอบใจมากนะ ฉันเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เดินไปทางนั้นน่ะ ฉันขอมอบมีดให้กับเธอ เผื่อเธออาจจะได้ใช้มัน
ขอบใจมากนะ บ๊ายบาย
ความแตกต่างระหว่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ ใบของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีเส้นใบแบบขนาน ในขณะที่พืชใบเลี้ยงคู่จะมีเส้นใบแบบร่างแห เป็นข้อแตกต่างที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ดอร่าจึงมุ่งหน้าเข้าป่าต่อไป
เธอทำอะไรอยู่หรอ
กบที่ฉันเลี้ยงมันหลุดออกมาน่ะ แต่ตอนนี้มันมีอยู่สองตัว ฉันไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นกบของฉัน ฉันแยกไม่ออกเลย เธอช่วยฉันได้ไหม
ได้สิ ฉันช่วยเธอได้แน่นอน เพื่อนๆช่วยฉันตอบได้ไหมว่าตัวไหนเป็นกบ อะไรนะ ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีกที ถูกต้องแล้วมันคือตัวซ้ายมือนั่นเอง
ขอบใจมากนะที่ช่วยฉัน ไม่งั้นฉันต้องโดนแม่ตีแน่ๆเลย ฉันขอมอบค้อนให้กับเธอ เผื่อเธออาจจะได้ใช้มัน
ขอบใจมากนะ แล้วเธอเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ผ่านมาทางนี้ไหม
ใช่ ฉันเห็นเดินไปทางนั้นน่ะ
ขอบใจมากนะ บ๊ายบาย
ความแตกต่างระหว่างกบกับคางคกนั้น สังเกตได้จากผิวหนังและขา โดยที่กบจะมีผิวหนังที่เรียบและชื้นอยู่ตลอดเวลา และยังมีขาหลังที่ยาวกว่าลำตัว ส่วนคางคกนั้น ผิวลำตัวจะมีลักษณะตะปุ่มตะป่ำหรือขรุขระ และมีขาหลังที่มีลักษณะสั้นกว่าลำตัว ถึงเวลาไปกันต่อแล้ว
หวัดดี เธอมีปัญหาอะไรหรอ ฉันอาจจะช่วยเธอได้นะ
คือคุณครูสั่งงานฉันน่ะให้ฉันหาดอกไม้ที่มีกลีบเลี้ยง แต่ฉันน่ะหาไม่เจอเลย และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่ากลีบเลี้ยงมีหน้าตาเป็นแบบไหน เธอพอจะช่วยฉันได้ไหม
ได้สิ ฉันช่วยเธอได้แน่นอน เพื่อนๆช่วยฉันตอบได้ไหมว่ากีบเลี้ยงมีลักษณะเป็นแบบไหน อะไรนะ ดังขึ้นอีก ดังขึ้นอีกที ถูกต้องแล้วมันอยู่ทางซ้ายมือนั่นเอง
ขอบใจเธอมากๆเลยนะที่ช่วยฉัน ไม่งั้นน่ะฉันไม่มีงานส่งคุณครูแน่ๆเลย ฉันขอมอบไฟฉายให้กับเธอนะ เผื่อข้างหน้าเธออาจจะได้ใช้มัน
ขอบใจมากนะ แล้วเธอเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ผ่านมาทางนี้ไหม
เห็นสิ ฉันเห็นเดินไปทางนั้นน่ะ
ขอบใจเธอมากนะ บ๊ายบาย
กลีบเลี้ยงมีขนาดเล็กอยู่ใต้กลีบดอก ทำหน้าที่ปกป้องดอกขณะที่ยังตูม มีลักษณะเป็นสีเขียวและจะอยู่ชั้นนอกสุดของดอก ดอร่าเดินลึกเข้าไปในป่า และในขณะนั้นเอง ดอร่าได้พบกับกระท่อมหลังเล็กๆอยู่กลางป่า ดอร่าจึงมั่นใจว่าเป็นที่อยู่ของเจ้าหน้าที่ พร้อมกับได้ยินเสียงรถที่กำลังสตาร์ทออกไป ดอร่าเดินเข้าไปเคาะประตู เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ พร้อมกับเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง
ว้าว เราเจอผีเสื้อที่หายไปแล้ว ขอบใจเพื่อนๆมากเลยนะที่ช่วยฉันตามหา งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ ไปกันเลย
เป็นอันจบบริบูรณ์ เป็นยังไงกันบ้างกับการตามหาผีเสื้อที่หายไป หวังว่าพวกเธอจะชอบกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย